เป็นที่พึ่งทางใจไม่ใช่อย่างงมงายเชื่อมั่นได้แต่อย่างงมงายศรัทธาได้ก็อย่างงมงายความงมงายกับศรัทธาความศรัทธาความเคารพนับถือมันเป็นคู่ขนานของคำว่างมงายอย่าให้ใครจูงจมูกเราอย่าให้ใครพูดเพื่อประโลมเพื่อเอาของของเราให้ทุกคนตั้งมั่นให้มีสติอย่าไป ถลำว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเราเห็นจำไว้นะ อย่าไปเชื่อใครโดยที่ตาเรายังมองไม่เห็นอย่าไปฟังใครในเมื่อที่เรายังไม่เคยสัมผัสสิ่งนั้นของทุกอย่างพูดได้ต้องสัมผัสได้ของทุกอย่างเขาว่าได้เราก็ต้องรู้ได้ถ้าอะไรไม่จริงอย่าไปนับถืออย่าศรัทธาอะไรที่ว่ามันงมงายใช้ความงมงายเป็นที่ตั้งเราก็อย่าไปงมงายกับเขาอย่าลงงายกับสิ่งนั้นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ถูกต้องเดินทางในสายกลางแล้วทุกอย่างมันก็จะอยู่กับเราได้ตลอดเวลาเราก็ไม่ตกไปเป็นเหยื่อของสิ่งนั้น นะครับทุกคนให้มีสติ